ตามโตยากอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย โพดโพ สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกันยามสวยๆ พี่น้องเอ้ย ตามโตยาก ตามโตยากอีหลีเด้
สวัสดีพี่น้อง ไปแล้ว
เขาแอ้ม เขาแอ้มเลย
คำแม่แบ้ซื้อแล้ว
คิวให้มึงอะ
แล้วจะซับซ้องแม่แบ้ซื้อแล้ว
สวัสดีพี่น้อง เฮ้ย
ไป ไปทางใด
อ่ะ ก็ไปเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย โทรดำให้มาเอาเงินสามเทื่อ
ว่ามักโทษให้พี่น้องเอ้ย นักคณิตจาเขาสิเลี้ยงเบิดมื้อมื้อนี้
เขาสิเลี้ยงเบิดมื้อ
สิกินเลี้ยงกันบ่ เออ ตกลงกินเลี้ยงอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
หนึ่งโมง
เออ มึงน่ะ
เดี๋ยวมันไก่เพื่อน ค่ากำแพง
เลี้ยงสองหม่องบ่
สองหม่องเลย
เฮ็ดงัวอะไรเนี่ย
เออ
ให้กับเชิญกูไปไปไป
<laughs> เชิญ เชิญ เชิญนะ ได้บ่ได้ไปหา
โอ้โห เฮ้ยเนี่ย ล้อมเบิดมื้อมื้อนี้
กูก็หาอยู่วัน
มาซากันอยู่เฮือนบ่
เออ
ไป
สิเฮ็ดอะไรไป
เครื่องหมวก
ย่างบ่ ลูกสาวเจ้าเด้ซะ
ไปบ่ไปนำแน่ก็ยัง
มันแดด
มาพี่ มาพี่ มา
ไปแม่มา แม่สิเปิดให้เล่นไหม ไป ไปลูก ไปลูก
เครื่องหมวก
เรียกดำมากับคุณแม่คุณเลย
ตอนนี้เฮาก็สิไปเฮือนสาวจ่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปลุ้นกันว่าไปหยังกัน
ประตูมันบ่พอจะต้องให้เขาทำนั้น
นั่นแล้ว รีบๆ ไปบ่มาจักเทื่อ
มาให้ใส่ เอื้อยแล้วพาเงินมาให้แล้วให้มึงขันห้อง
ขันห้องแล้วก็ให้ใส่หน้าต่าง
บ่แม่นเขาก่อนแล้วปานนั้น
นั่นแล้ว โทรไปเป็น 10 เทื่อก็บ่มา
8 โมงพี่น้อง นำโตมาตั้งแต่ 8 โมง
มือจะให้รอ
โพดพี่น้อง เว้าตรงๆ เฮาโทรไปนะ ตั้งแต่เช้า 3 ชั่วโมงจะได้ออกมา
เดี๋ยวนะสิ
มันก็มาโทษเฮาบ่ได้ไปพี่น้อง มีน้ำเรื่องกันแล้วนางบ่ไป
ไปลูกใครไป
แล้วฮัลโหลผู้ไหนไป
หัวหน้าเอาไปอะ
ย่านโควิด โทรไปบ่มาจักเทื่อ สมมุติว่าคันขึ้นไปนี่ คันเขาเจ้าแอ้มทางนั้นบ่ใส่หน้าต่างนี่ สั่งให้เขาทุบ
เออ สิให้เขาทุบ
ได้
ทำเมื่อหันแล้ว
เออ
อันนี้ตีนพูด
เออ โทรไปก็บ่มา โอ้ย จังขึ้นหน่อยเฮือนสาวจ่อย
เอื้อยว่าสิเทพื้นแล้วยันได้ยินบ่พอว่าซั่น เอื้อยสิขึ้นห้องแล้ว พัฒนามา ฮะ
มาย่างลัดมา ไปย่างขึ้นมาพุ้น
มาใส่เข็มส่งเด้
อ ตามกลับมา
มาเถอะ
มา มาพี่มา
รถเขาเด้อ ดีสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเฮือนสาวจ่อยเนาะ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้สาวจ่อย ให้แอ้มห้องเป็นของเจ้าของ แอ้มห้องส่วนตัวนะ แล้วก็ให้ใส่หน้าต่างอีกเนาะ เพิ่นบอกว่าน้องสาวหล่าเป็นธุระให้พี่ได้บ่ ให้แบบว่าให้มาแนะนำสาวจ่อยว่าให้เฮ็ดแนวใดแนวใดนั่นนะ เดี๋ยวเฮาก็สิเป็นธุระให้พี่เพิ่นเนาะ แต่ว่าแม่นช่างเขาเจ้าแอ้มแล้วมื้อนี้บ่จัก เพราะว่าโทรหาเจ้าของ เจ้าของสาวจ่อยคนดังได้งานหลาย งานหลาย ลูกสาวก็มานำ อันนี้ก็ถือว่าเฮาเป็นสะพานบุญให้พี่เพิ่น พี่ทางใดเฮ้ย
กรุงเทพ
พี่ทางกรุงเทพเนาะ พี่หยังอันนั้นน่
ะ ให้เอิ้นแม่น้องอิงอิงนี่แหละ
น้องแม่น้องอิง
เพิ่นบ่ได้บอกชื่อเพิ่น
เออ
พี่ใจดีทางกรุงเทพมหานคร
พี่ใจดีทางกรุงเทพเนาะ แม่น้องอิง คันเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัย เพิ่นฝากเงินมาให้สาวจ่อย
เม้นมาได้เด้อ
ฝากเงินมาให้สาวจ่อยเฮ็ดเฮือน ซอยเฮ็ดเฮือนนั่นนะ ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ไปอยู่ทางเจ้า
เอี้ยงมานำ บ่ คันเขาก็แอ้มมันยังบ่แข็งก็เอาออกก็ได้ เออ ก็ลมบ่ทางนั่นแหละ
มึงเฮ้ย โทษมึงเองโลด
เออ
มึงนับดู กูโทรหามึงจักเทื่อ วางสายเฮาอีก บัดนี้เอาเฟซเครือหลาโทรไป นี่มันจะได้ออกมา
จั่งได้รับบ่ บ่ คนงานหลาย บ่ว่าเพิ่นดอก เออ งานได้แหละ งานหลายกะดอก อีหยังสองคน คนงานสองคน ข้อยบอกว่าอย่าให้มา อย่าให้มา
เฮ้ย แค่กว่า
ในหัวหลานปัดเนี่ยนะ ไปพี่น้อง ไปลุ้นกัน มา มา ขึ้นมา
มาขี่บ่า มาขี่บ่า มาขี่จอดร้าน
ไป เอียง เอียง เอียง
ใส่บ่ได้ สูงเลยใส่บ่ได้ดอก
ก็เอาออก มาฮอดแล้วพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยเด้
ไสก่อนอื่นไปเบิ่งก่อนเด้อสาวจ่อย
ไปเบิ่งเพิ่นสิหากัน
นี่ นี่ปิดแล้ว
เอาได้ดอก
เฮ้ยเจ้านี่
ได้ยินบ่สาวจ่อย เพิ่นให้แอ้มห้องของเจ้าน่ะให้แอ้มเด้อ
แม่น
แล้วก็ป่องเอี่ยมก็ให้ใส่ทางเทิงน่ะเด้
ทางหัว
ทางหัวให้มันคู่อันนะ คันเว้ากันเนาะ
เออ ทางหัวนั่น
เขาแต่ว่าเขาก่อเลยน้อยนึงก็เอาลงได้แต่ว่าเนาะ เอาลงได้อยู่บ่เนาะ
ก่อจักขึ้นจักอัน
ขึ้นสามก้อน
ขึ้นสามก้อนแหละ
ตีออกได้ได๋
คันตีก็มีแต่แตงเลยเนาะ
ตีมันก็เสียเบิดแล้วน่ะ
เอื้อยเพิ่นฝากเงินมาให้
เดี๋ยวเฮาก็ลองต้องถามซ่างเบิ่งเนาะ คันแม่นว่ามันยังอันนี้ยังว่าสิได้ทุบได้ อันนี้มันแข็งเลย
จะเปิดอยู่เด้ โอ้ย
เปิดเนาะ
แล้วแต่ว่า
สาวจ่อย ซั่นกะ
แล้วแต่เจ้าของ
คันสมมุติว่าเอาขึ้นแล้วกะแอ้มเลย แล้วกะเจ้าก็มาคั่นเอาห้องนี้เฮ้ย เจ้าก็มานอนห้องทางหน้าเฮ้ย
จะแม่นแล้ว
เนาะ
คันสิทุบมันก็สิเสียหาย
คันมันทุบปัดเสียหาย เสียดายนี่แหละ
ขึ้นของเฮาโทรมา เอื้อยเพิ่นฝากเงินมาให้อัน
ให้เฮ็ดห้อง
ให้คั่นห้อง
ให้คั่นห้องแล้วก็ให้ใส่วงกบ แต่พี้ย่านมันทุบบ่ได้อยู่ เขาเจ้าก่อขึ้นเลย
อยู่ 9,700 เด้อพี่
9,700 บัญชีเขา 300 เนาะ ใช้ยืมมึงดูสาวจ่อย ต้องขอบคุณพี่หลายๆเนาะ
สาวเฮ้ย คนละข้าง เต้นเฮ็ดให้
<laughs>
นี่เบิ่งดู
โอ้ย ปันกันคนละครึ่งก็ได้ยืมก็ได้ เออ ลืม ต้องขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆเนาะที่
ให้สาวจ่อยคั่นห้อง เจ้าเลยซะ ไอ้เจ้านำ
เลี้ยวมาดู
ขอบใจอันพี่ใจดีเนาะ ทางกรุงเทพ
สาวจ่อยเลี้ยวมาดู
เสียงก็เลย
พี่ทางกรุงเทพ ขอบคุณ
ขอบคุณหลวงพี่เด้อ
บ่แม่นหลวงพี่ พี่สาว
พี่สาวใจดีทางกรุงเทพ
ทางกรุงเทพ
ฝากเงินมาให้สาวจ่อยคั่นห้อง
ให้คั่นห้อง ให้ใส่หน้าต่าง
และให้เจ้า ให้ภาพแข็งแรง
ให้สุขภาพแข็งแรง
ให้อยู่นานๆ พี่น้อง นักดีใจพี่น้อง
ฝากมาให้ 10,000 เนาะ ขอให้เพิ่นได้คืนไปหมื่นล้านเนาะ
ได้คืนไป
เพราะว่าหมื่นล้านนี่พี่น้อง น่าจะตื่นเต้น
ก็สิว่าบ่เป็นเนาะ แต่เฮาก็ยังว่าเก้อๆ กะๆ นะ
สิให้อันเพิ่นคั่นห้องเนาะ
ไปเด้อ
แล้วเจ้าสิคั่นอยู่ห้องนี่
คั่น
คั่นต้องเงินมาเลยเนาะ
แม่น
เออ เราฝากเงินมาให้คั่นห้อง
<laughs> แล้วก็ให้ใส่วงกบ แต่ว่าขนาดทุบบ่ได้ก็ต้องใส่บ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ขอให้ เดี๋ยวเฮาสิเว้าแทนสาวจ่อย ขอให้สุขภาพพี่แข็งแรงเด้อ แม่น้องอิงเด้อ กับครอบครัวให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขหลายๆ ฝากมาให้สาวจ่อย 10,000 ก็ขอให้ได้คืนไปหมื่นล้าน
แม่น
ขอให้ธุรกิจรุ่งเรือง เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จ อายุมั่นขวัญยืน แม่น้องอิงอิงเนาะ ครอบครัวทั้งครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ ครอบครัวแม่น้องอิง
หัวมาให้ก็ว่าเป็นนะกะกะนะ เป็นขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ
ให้แม่เฒ่าลาวให้พร
เอาละสาวเอาดู
ให้พรเพิ่นแน่แม่เฒ่า
ดีมีแฮงเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮง
ตั้งใจอยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน
แข็งแรงเพิ่นว่า
ให้อายุมั่นขวัญยืน
เออ เจ้าก็แปลไปนำเฮ้ย
เว้าบ่เจ็บ
ทำงานให้ปลอดภัยพี่น้อง ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
ให้ร่ำรวยหลายๆ สาวจ่อยว่า แล้วก็พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ให้ร่ำรวยหลาย
ๆ
สุขภาพแข็งแรง ไปบอกช่างเขาโลดเด้อซั่น สาวจ่อย
สารทอง
เจ้าสิเอาคั่นห้องใด เออ บัดนี้ประตูอันนี้อันใหญ่บ่หรืออันน้อยนะ เออ เปลี่ยนแล้วเนาะ เปลี่ยนเป็นอันใหญ่แล้ว คั่นห้องใด คั่นห้องใด ห้องเก่านะ
ห้องสุดนะ
คันซั่นมันก็ได้ทุบแล้ว ซั่นเจ้าสิใส่วงกบได้บ่ซะ
ได้สองคนเอา
เออ เขาเจ้าสิเอาออกให้บ่ ไป ขึ้นไป ขึ้นไปเบิ่งก่อน
อันบ่เอาก็ทุบทิ้งโลด ออกโลด
<laughs> นี่แหละเพิ่นสิคั่นห้องนี้เนาะ คั่นห้องนี้ สิได้ม้างและสองก้อน สองก้อนหรือสาม สามพู้นเนาะ
สามแล้ว
มันบ่แตกบ่
แตกแล้ว
เนาะ
แตกเบิด
เนาะ เพราะว่ามันคันแม่นแอ้มบางอันมันยังเปียกยังว่าเนาะ
คันห้องนี้บ่เป็นหยัง เฮาเฮ็ดกันเฮ็ด
เป็นหยังคือบ่คั่นบ่แอ้มห้องนี้สาวจ่อย มันบ่ขี้ล่ายบ่
ขี้ล่าย คันหนึ่งมันจะสาม มันสอง ขี้ล่าย
ตกลงว่าเพิ่นสิแอ้มห้องนี้พี่น้อง ก็สิได้ เพิ่นก็สิได้เจาะออกแล้วนี่ ตัวนี้ เจาะออก เพราะว่ามันสามก้อนเนาะ เพิ่นแอ้มแต่วานพี่น้องเอ้ยนี่นะ เพิ่นแอ้มแต่วาน เพิ่นฝากเฮาก็ฝากเงินมามื้อนี้เนาะ ก็เพิ่นก็สิได้ตัดออก วงกบก็สั่งมาเพิ่มบัดนี้ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นสิแอ้มมาห้องนี้ ห้องติดห้องครัวเลย อันนี้ก็พี่อ้ายสาวจ่อยแล้วก็เอื้อยเพิ่น ใครอยู่เอื้อยกับอ้ายเพิ่นขึ้นมาเนาะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางกรุงเทพเนาะ ที่ฝากเงินมาให้สาวจ่อยเฮ็ดห้องส่วนตัวเนาะ แต่กี้เพิ่นว่าสิใส่ตู้ บัดนี้สิเฮ็ดเป็นห้องส่วนตัวเลย
บ่ย่านเหยียบบ่
แม่นแท้เนาะ ตอนแรกว่าสิปาห้องกลาง ว่าสิก่อตั้งแทงกลาง
ทีแรกเว้าก็ว่าสิเฮ็ดห้องแล้ว ว่าเอาสองข้างนั้นมีประตู แต่ก็สั่งให้สองข้างบ่มี
เพิ่นอยากได้ห้องนี้อะ
เพราะว่าต้นนี้ก็ว่าสิบ่ใส่ป่องเอี่ยมนี่ ท่านก็ห้องพระอีแม่นะ บ่ใส่ก็ได้ป่องเอี่ยมนะ
เออ แม่นแหละเนาะ
เออ
แผงตันตัวนี้นะ
บ่ใส่ก็ได้ เพราะบ่ได้เปิด
เออ ทีแรก
ไผสิย่างเข้าไปเปิดประตู
ซั่นเป็นหยังคือบ่เอาห้องนี้เลย ห้องพระเนาะ
บ่แล้ว อยู่ทางใต้
เออ บ่ได้บ่ ต้องเอาแค่ห้องเนาะ
เดี๋ยวทางกลางนี่บ่ใส่หน้าต่างนั่น แล้วก็ห้องนั่นใส่สองห้องนี้ มาให้ใส่ทางนี้
ตก
มื้อหนึ่งเป็นอันหนึ่งบ่จ่อยเลยนะ เฮ็ดนำบ่
เงินมันก็มาฮอด
ไม่ว่าเฮาไว้ทางตรงกลางก็แล้ว ได้ใส่ตรงกลาง
แต่ถ้าใส่สองข้างพี่น้อง มันสิขี้ล่ายพี่น้อง
ว่านี่ว่าให้ตันห้อง
ข้างละซาวพี่น้อง
มามื้อนี้เปิดห้องนี้
ซาวสิงามพี่น้อง
ค่าม้างเด้
ช่าง
สูงหลาย
ช่างเพิ่นว่า
มาก่อนที่
ตามอารมณ์สาวจ่อยบ่ทัน
ทีแรกว่า
ซาวพี่น้อง
ห้องนี้ ทีแรกนะ เราก็สั่งปิดห้องนี้ สองห้องนี้มีหน้าต่าง
เออ ตอนแรกว่าสิปิดห้องนี้บ่
ทางนั้นบ่มี
เออ แล้วเพิ่นอยากเอาไปให้ปิดห้องนั้น
เออ
เออ
บอกว่าให้น้องสาวห้องนี้ เขาจะมาห้องนี้ เขาบ่ได้อีกแหละ
แต่เขามาคือกัน มาแต่เขาไปอยู่ได้ ไปอยู่ครัวเขาบ่ได้เนาะ
อยู่สิเป็นหยัง
ตามใจเจ้าเลย
กั้นห้องนี้ให้มึงนี่ห้องนี้
แล้วมันอยู่ห้องกลางก็ได้
บ่ได้ก็จ่ายเงินให้เนาะ
เทื่อแล้วก็ได้เฮ็ดมากเฮ็ดมากแน่ๆ
กั้นห้องนี้ให้มึงนี่สองข้าง กั้นให้มึงห้องนั้นก็ป้าโลกเขา โอ้ยังสิบอกอีก
มาคนขั้วเนาะ แต่มีเห็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นพวกจอยนั่นมาช่วยจะ
เอามืออย่างอันนี้เลย
<laughs>
แต่ถ้าจะ
ว่านี่ก็เต็มกันกับแม่เออมันบ่งามเราอ่ะตันห้องนี่เราอ่ะ
ให้มัน
ไปสั่งมาใส่เด้อประตูกะ
มามื้อนี้มาปีนอีกเลย
แต่เห็ดสองอันมันสิบ่งามพี่น้อง
บัดนี้ประตูก็ใส่หมดเนาะ
แม่นแต่ใช่
ใส่หมดคู่ห้องเลย แล้วก็คั่นห้องเพิ่นเวลาเพิ่นสิเอาเมีย <laughs> สิเอาเมียหรือเอาผัว
ยามเพิ่นจะผัวติ
อีแล้วค่ะมันแปลงเพศเอา
เออ เอาเมีย
มันบอกผัวว่าเมีย
แล้วสาพร้อมเด้อ
พี่น้องหลายคนว่าโอ้เจ้าจ่อยนี่คันเฮ็ดเป็นผู้ชายนี่หล่อเด้อดังกะโด่ง
กันร้อยโจ๊กนะมานี่ลูก
ดังโด่ง
โอ้ยไม่แจ้งมาใส่หน้าต่างแล้ว
อืมหัวของจอยของคนชายของเธอนะ
เอาของคนดี
ใช่ใช่ใช่สามอันนั้น
ทีแรกว่าก็สร้างว่าห้องนี้แต่เอาห้องนี้ก็ห้องนี้เปลี่ยนว่าจะห้องได้สองห้องนี่ ใส่หน้าต่างนะแต่สองห้องทั้งมาทั้งนั้นให้มีหน้าต่าง
อืม
ท่านบอกตัวนี้กับตัวนี้มีหน้าต่างทีแรกว่าก็สร้างเขานั่น แล้วคนสั่งนับว่านี่ว่าทั้งนั้นเพราะว่ามีหน้าต่างสองห้อง
บ่คัดใจได้เด้อบ่าวบุญมาไปพายทงนี้ได้
<laughs>
ใช่แม่มันเป็นทงเลยรีถิ่มเป็นทงยางทงมึงอะไรกันเลย คัดใจได้พายทงนี้
ขอบใจสุผู้สุคนพี่น้องขอบใจเอื้อยใจดีทางกรุงเทพแม่น้องอิงเนาะที่ฝากเงินมาให้เจ้าจ่อย
มาเนาะ ขอบใจหลายๆเนาะที่เมตตาสาวจ่อยกับแม่เนาะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยพ้อกันคลิปหน้าสบายด
พี่น้อง นี่ก็เห็ดไปเรื่อยๆพี่น้องี